หน่อไม้นะคะนี่ เห็นไหมอ่ะ นี่ หน่อไม้ฝรั่งค่ะ ใช้เถอะตัด มืดมืดหน่อย ค่ะเพื่อนๆ ยอดมัน โอ้ย เขาจะเป็นยอดยาวๆนี้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3นะคะ พี่พี่เอ้ย เพื่อนๆเอ้ย นี่นะคะ เด็ดแล้ว ไปกันต่อจ้ะ อึ๊บ บรรยากาศนะคะเนี่ย เดินขึ้นมาเหนื่อยมาก ต้นมันจะอยู่ ว่าแต่ดอกไม้ ดอกไม้เต็มเลยค่ะ มีแต่ดอกสวยๆ บรรยากาศ ไปข้างบนค่ะ เดินขึ้นไปเรื่อยๆ ตรงนี้มีไหม นี่ค่ะต้นมัน ต้นมันเป็นแบบนี้ ต้น ไม่น่าจะมีตรงนี้ ไปตรงอื่นค่ะ บรรยากาศแสนงาม นี่ค่ะต้นเล็กๆ มีแต่ใบเฟิร์น อันนี้ สวัสดีนะคะ นี่เป็นทางเดินขึ้นไปนะคะ เหนื่อยมาก ก็จะได้ขึ้นไปเก็บเนาะ ก็เป็นเวลาบ่าย 3แล้วค่ะ มาหาหน่อไม้ป่ากัน หน่อไม้ฝรั่งอะค่ะ ยอดเล็กๆเนาะ คุณสามีเดินไม่รอเลยค่ะ โอ้ นางไปรอที่นู่นแล้วค่ะ โอ้ เดินก่อนนะคะ เหนื่อย ดอกแค ดอกแคป่าเต็มเลยนะคะ นู่นยอดเขา อีกนิดนึงถึงแล้วค่ะ ดอกแคค่ะ ขาวๆ นั่นนะ ดอกแค กินได้นะคะ ดอก ใบกินไม่ได้ค่ะ ใบมีพิษ ไปค่ะ ออกกำลังกายด้วยเนาะ มาเดินเล่นป่า ได้ออกจากบ้านแล้วก็ออกกัน เนี่ย เดินไป โอ้ย มีไม้ เดี๋ยวมุดก่อนนะคะ มุด อึ๊บ มุด อายะ เอ้ยะ มุดค่ะ มุด ไปเรื่อย โอ้ย ธรรมชาติจริงๆ ดอกไม้ก็เยอะ ขึ้นมาสูงมากค่ะ Yes.
ว่ายวีอะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เจอแล้ว นั่น นี่ นี่ นี่ค่ะ เนี่ย เดี๋ยวเก็บก่อนนะคะ เนี่ย ได้กินได้หมดค่ะ ยอดมัน นี่ก็ยอดมัน นี่นะคะเพื่อนๆ ยอดมัน นี่ นี่ นี่ค่ะ เห็นไหมอะ อึ๊บ นี่อีกอันหนึ่งค่ะ ยอดมัน ต้นสูงมาก ได้ แล้วค่ะ นี่ เจออีกแล้ว นี่ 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 นี่ค่ะ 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 นี่ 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 นี่อีก นี่อีก นี่ค่ะ โอ้ เยอะ เยอะ เก็บค่ะ เก็บ เด็ดยอด เด็ดยอดแบบนี้นะคะ นี่ นี่ เด็ด มัน นี่อีก เอ๊ะ ก็ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว ได้แล้ว นะคะ ฉายเจอแล้ว อีก อีก นี่ จะลงไปพาไปดู โอ้ย นี่ค่ะ อึ๊บ นี่ นี่ นี่ค่ะ ยอดมัน เห็นไหมคะ เห็นหรือเปล่า เด็ดเลยค่ะ มันจะดังเปาะเปาะ นี่ เออ นี่ค่ะ สองยอด ไปต่อทางนู้นค่ะ ทางนู้น คุณอเล็กอยู่ทางนู้น คุณอเล็ก ทางนี้ค่ะ ฉายเจออยู่แถบนู้นละ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อึ๊บ อึ๊บ นี่ นี่ นี่ค่ะ เจอแล้ว นี่นะ นี่ค่ะ สองยอด เด็ดเลย โอ้ สามยอด อึ๊บ โอ้ย นี่ค่ะ นี่ยอดหนึ่ง นี่ นี่ยอดหนึ่ง นี่ค่ะ สามอัน เหนื่อยมากค่ะเพื่อนๆ เจอแล้วค่ะ อ๋อ แต่ว่ามันทางเป็นไหลๆ นะ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นู่นอีกยอดหนึ่งค่ะ แต่ว่า อึ๊บ ใช่ดึง อึ๊บ ทางมันชันเห็นไหมคะ อึ๊บ โอ้ย เดี๋ยวใช้เอาอันนู้นก่อนเนาะ นี่ยอดงามค่ะ นี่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  นี่เลย นี่ดังเปาะ นี่ยอดหนึ่งค่ะ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม นี่ ยอดมัน เออโอ้โหสวย นี่ ผัดนะคะ ใส่หมู ใส่ โอ้ยอร่อย เห็นไหมคะ นี่นี่ นี่ ยอด ตัดก่อน ขาดแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นมัน ตอนนี้ ชายก็ เดินเก็บไม่ไหวเลยนะคะ มันเยอะมากค่ะ นี่อีกเห็นไหม นี่ค่ะ นี่ นู่น นู่นอีกค่ะ แล้วทีนี้ทางมันชันด้วยนะคะ ทางชันมากชายต้องหยุดคลิปแล้วล่ะ นี่ค่ะ นี่ยอดหนึ่ง แล้วมันก็เก็บยากค่ะ ทางมันชันมันลำบาก มันมีนงมีหนามเนี่ยค่ะ หนามของต้นมันเนี่ย ชายเก็บก่อน นี่ค่ะ ทะเลนะคะ กระบี่ ชิตากระบี่ สวยมากเลย เห็นไหมเป็นทะเล ทะเลทะเล
Vabbè, tutti questi spaghetti ce ne facevano buone e male. Noi ci stanno 3 ore
สวยมากเลย
Facevano un mazzettino.
ตรงนู้นเป็นทะเลนะแสงแสง สวย นี่นะคะเพื่อนๆกูกว่าจะหาเจอนี่ อยู่ในโพรง นี่ค่ะ นี่ยอดมัน เห็นยากอยู่นะ ตัดก่อนจะได้เห็นค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ใช่เนี่ย คือว่ามันร้อนมากเลยนะคะ ตอนนี้ชายก็จะหยุดวิดีโอก่อนได้ไหมคะเพราะว่ามันเดินลำบากมากเลยค่ะ มีแต่ดอกไม้สวยๆ ดอกไม้ทั้งนั้นเลย นู่นข้างล่าง นู่นข้างล่างค่ะ ดอกไม้ สวัสดีนะคะทุกคน
Se li fa foto era meglio se mettevi qua sopra asparagi. Che c'è già dice? Ci rimane.